หลวงพ่อกวย ชุตินทโล แห่งวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ถือเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ได้จัดสร้างพระเนื้อดินไว้เป็นจำนวนค่อนข้างมาก ตั้งแต่ยุคแรกๆที่ท่านได้เริ่มจัดสร้างวัตถุมงคล ก็เริ่มด้วยที่เนื้อดิน พระเนื้อดินของท่านจัดได้ว่าเป็นวัตถุมงคลชุดแรกๆที่ท่านได้เริ่มจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา คาดกันว่าหลวงพ่อน่าจะสร้างพระเนื้อดินชุดแรกในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือราวอายุ สามสิบสี่ ปี พรรษาที่ สิบห้า ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่มีประสบการณ์เกิดขึ้นมากมาย และมีหลากหลายพิมพ์ และหลากหลายยุคที่ท่านได้ทำขึ้นมา หลวงพ่อท่านได้ออกแบบแบบพิถีพิถัน และตั้งใจทำวัตถุมงคลขึ้นมาทุกชิ้น เพราะวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อดินส่วนใหญ่ หลวงพ่อจะเป็นคนทำเอง เตรียมดินเอง และกดพิมพ์เอง ดินที่หลวงพ่อท่านเลือกนำมาใช้ในการทำวัตถุมงคล นั้นก็จะเน้นสำคัญหลักที่ดินจากใจกลางนา ท่านถือคติที่ว่า ดินคือเนื้อหนังของพระแม่ธรณี และหลวงพ่อกวยท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ค่อนข้างเก่งมนต์คาถาของพระแม่ธรณีเป็นอย่างมาก และดินที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อท่านนำมาผสมเป็นมวลสาร นั่นก็คือพระเนื้อดินกุเก่าต่างๆ ที่แตกหักและชำรุด ท่านจะนำมาบดและผสมด้วยผงวิเศษของท่าน และทรายเสกของท่านนำมาผสมเป็นวัตถุมงคลในการสร้างพระเนื้อดินขึ้นมา และขั้นตอนการที่หลวงพ่อจะไปเอาดินแต่ละที่ หลวงพ่อท่านจะต้องว่าคาถาพีดิน แล้วเอาดินมาเสกด้วยพระคาถาหัวใจพระแม่ธรณี ถือเป็นการอัญเชิญพระแม่ธรณี ให้พระแม่ธรณีได้รับรู้ว่าได้นำดินนี้มาทำเป็นวัตถุมงคล เพื่อเพิ่มความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ลงไปในวัตถุมงคลอีกด้วย ในยุคที่บ้านเมืองมีภัยสงครามโลก หลวงพ่อท่านได้เป็นพระอาจารย์สักยันต์ ท่านมุ่งมั่นอยากจะอนุเคราะห์ชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยยันตรายใดๆทั้งปวง ท่านก็เริ่มสักยันต์ให้กับลูกศิษย์ที่เป็นชายหนุ่มทั้งหลาย ที่มาขอพึ่งบารมีของท่าน สักแบบไม่ได้พักผ่อน สักแบบหามรุ่งหามค่ำ เพราะศิษยานุศิษย์ที่ต้องการได้อักขระเลขยันต์ของหลวงพ่อมีค่อนข้างมาก และมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้หลวงพ่ออาจจะสักให้ได้ไม่ทั่วถึงและยังมีเด็กสตรีคนชราที่หลวงพ่อไม่สามารถลงอักขระและลงสักยันต์ให้ได้หลวงพ่อจึงคิดจะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายให้กับคนเหล่านี้ ประกอบด้วยในยุคนั้นมีการลักขุดพระเมืองสรรแตกออกมา เป็นพระพิมพ์สันนั่งและเป็นพระพิมพ์สันยืนหลวงพ่อท่านได้นำวัตถุมงคลดังกล่าวมาถอดพิมพ์และสร้างพระสรรขึ้นมาจึงเป็นที่มาในการจัดสร้างพระสรรของหลวงพ่อกวยในยุคแรกเกิดขึ้น และหลวงพ่อยังได้กล่าวกับลูกศิษย์อีกว่า เราจะทำให้ดีเหมือนของเก่าเลย ประโยคนี้แสดงถึงความมั่นใจของหลวงพ่อคือหลวงพ่อท่านมั่นใจในวิทยาอาคมของท่านเป็นอย่างมากว่าวัตถุมงคลที่ท่านถอดพิมพ์ขึ้นมาจะทำแจกจ่ายให้กับประชาชนจะเป็นวัตถุมงคลที่ดีเมื่อบุคคลเหล่านั้นได้นำไปบูชาแล้วจะเกิดความเป็นสิริมงคลเนื่องด้วยหลวงพ่อเป็นคนที่เก่งเรื่องอักขระเลขยันต์และได้ร่ำเรียนวิทยาอาคมมาจากหลากหลายครูบาอาจารย์และหลวงพ่อท่านมีความรักลูกศิษย์เป็นอย่างมากเปรียบเสมือนลูกในไส้ของตนเองก็เปรียบเสมือนกับว่าหลวงพ่อได้สร้างสมบัติและของมีค่ามอบไว้ให้แก่ลูกแก่หลานแก่ศิษยานุศิษย์ หรือเราจะบอกได้ว่าพระสรรรุ่นนี้ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากความรักที่หลวงพ่อมีต่อลูกศิษย์ที่อยากจะมอบของดีและของวิเศษที่หลวงพ่อได้ตั้งใจทำไว้ให้แก่ศิษยานุศิษย์ได้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยยันตรายใดๆทั้งปวงจากภัยสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมือง นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสุดยอด ของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณด้วยนะครับ